ชาวราศีมีนนะคะ ช่วงครึ่งปีหลัง 2568 นี้ พลังงานของเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้ รู้แล้วจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นค่ะ เรามาเช็คพลังงานความเป็นตัวตนของคุณกันก่อนนะ ช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นช่วงที่คุณสุขกายสบายใจนะ เหมือนชิลๆอะค่ะ มีความสุขกับรูปแบบการใช้ชีวิตอะค่ะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแล้วตัวคุณเองอะก็เป็นคนที่ชอบทำบุญค่ะ ชอบสร้างสมบุญเนาะเป็นคนรักสัตว์มีสัตว์เลี้ยงคู่ใจอย่างเงี้ยค่ะ ชอบดอกไม้ ชอบสวนดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ เป็นพลังงานของคนใจดีอะค่ะ มีความสุขกับรูปแบบการใช้ชีวิต เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะไพ่ท่านท้าวทศรถนะคะ มี sixth sense สัมผัสค่ะ เนี่ยมี sense แรงด้วยค่ะ เป็นคนที่ชอบทำบุญแล้วก็ มี sense บางท่านเนี่ยเคารพนับถือพ่อปู่ศรีสุโธนะ มีปู่พญานาคที่บ้านเนี้ยค่ะ หรือศรัทธาองค์พญานาคอย่างเงี้ยค่ะ หรือช่วงครึ่งปีหลังเนี้ยอาจจะมีโอกาสได้ไปกราบไหว้ท่านนะคะพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาแล้วก็องค์พญานาคทุกตระกูลค่ะ ไพ่ท่านท้าวทศรถ พลังงานของเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณ เป็นคนดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ โอ้โห ท่านรักและเมตตาค่ะ ท่านรักและเมตตาคุณค่ะ ท่านรักและเมตตาคุณและไพ่อีกใบหนึ่ง ไพ่พญายมราช เจ้าที่แรงปู่โสมเฝ้าทรัพย์ บ้านนี้อยู่แล้วรวยถูกหวยบ่อยด้วยค่ะ มีหลายท่านได้โชคลาภจากบ้านหลังนี้ไปแล้ว ได้บ่อยด้วย บางท่านก็ ฝันแม่นฝันตรงฝันเกี่ยวกับเจ้าที่อย่างเงี้ย จะบอกว่าไม่ใช่ทุกคลิปนะที่สาธกาทำแล้วจะมีในเรื่องของโชคลาภอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ทุกราศีนะ แต่ว่าชาวราศีมีนเนี่ยค่ะ เป็นพลังงานที่รับโชคลาภได้ง่าย เพราะว่าสามใบแรกเนี่ยค่ะ เป็นไพ่ที่แบบ เป็นคนดีมีชีวิตมีความสุขอะไม่เครียด ต่อให้คือไพ่พระกฤษณะเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าแบบชิลๆหรอกนะ จริงๆอะมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเยอะ แต่มีความสุขกับรูปแบบการใช้ชีวิต ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนักอย่างเงี้ยค่ะทำหน้าที่อย่างมีความสุขเนี่ยแหละ พลังงานที่ดีที่ดึงดูดโชคลาภทำอะไรก็ประสบความสำเร็จคือพลังงานแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยแล้วเป็นคนที่แบบ ชอบทำบุญกับพระพุทธศาสนาค่ะ พอทำแล้วก็ อุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทาง รวมถึง บรรพบุรุษอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณต่อบรรพบุรุษแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า รู้คุณต่อสถานที่ที่เราอยู่อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยค่ะในชุดนี้ ต่อมาเป็นไพ่พระแม่โพธิ์ศพค่ะ โอ้โห ชาวราศีมีนช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะพลังเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านท่านอยากบอกอะไรกับคุณวาระบุญส่งผลค่ะท่านรักและเมตตาค่ะไม่ว่าจะสื่อสารอะไรเวลาที่คุณไปทำบุญเนาะคุณอุทิศบุญหรือว่าคุณบอกกล่าวเล่าสิบอะไรอย่างเงี้ยรับรู้ตลอดค่ะแล้วก็อยู่บ้านหลังเนี้ยไม่จนหรอกค่ะตัวคุณเองก็เป็นคนดีคู่ควรที่จะได้รับกับสิ่งดีๆอย่างเงี้ยค่ะไพ่พระแม่โพธิ์ศพเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่พรหมญาณค่ะโดดเด่นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแล้วก็การเป็นที่รักการถูกรักถูกเมตตาการหยิบยื่นทรัพย์สินเงินทองให้อย่างเงี้ยค่ะ เป็นไพ่ที่สุขกายสบายใจแต่ก็เป็นคนจิตใจดีมีศีลธรรมแล้วก็สติปัญญาเฉลียวฉลาดด้วยค่ะ โอ้โหชุดนี้ ชาวราศีมีนค่อนข้างจะโชคดีในเรื่องของความรักและก็การเงินนะคะช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้นะคะช่วงครึ่งปีหลังนี้ไพ่พระนางสุรัสวดี ไพ่ พระนางสุพรรณมัจฉาไพ่เทพสุขโอ้โห ยิ่งมีความสุขยิ่งดึงดูดความโชคดีค่ะ เนี่ยคือไพ่พระนางสุรัสวดีเนาะแทนคนที่เป็นหัวหน้าผู้นำ หรือเป็นนักบริหารธุรกิจที่ประสบความสำเร็จพระนางสุพรรณมัจฉาการได้รับความรักและการ take care ดูแลใส่ใจจากครอบครัวจากคนที่คุณรักอย่างเงี้ยค่ะเทพสุขเป็นใบสรุปความสุขสมหวังในช่วงครึ่งปีหลังนะคะแต่ว่าชุดนี้ 12 14 16 โอ้ วาระบุญส่งผลค่ะถ้าที่ผ่านมาเนาะเคยเหนื่อยมานานนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะจะมีความสุขแล้วนี่ไง เคยเหนื่อยมานานก็เสียสละค่ะไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยไม่ใช่ว่าแบบจะชิลหรอกก็เป็นคนที่แบบเหนื่อยทำงานหนักเสียสละเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่คุณรักเหนื่อยแต่มีความสุขแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยอะค่ะมีความสุขกับการดูแล take care คนรอบข้างอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นคนมีหน้าที่อย่างเงี้ยเนาะ ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่พระราหูถ้าใครหักโหมทำงานหนักเนาะระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะ อย่าหักโหมทำงานหนักหรือว่านอนดึกมากจนเกินไป มีข้อควรระวังในเรื่องของสุขภาพแต่ชุดนี้จะบอกว่าถ้าใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้คนเนาะรวมถึง งานที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์การพยากรณ์นะคะปังมากนะรายได้ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาตลอดไม่ขาดสายรวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายงานออนไลน์ความสวยความงามทุกรูปแบบ ขอให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะคะ ไพ่พระราหูอ่ะก็มีด้านดีนะไม่ใช่ไพ่เสียนะคะ ก็คือในชุดนี้เนาะถ้า ช่วงครึ่งปีหลังนะถ้าคุณจะบุกเบิกทำธุรกิจหรือว่าทำธุรกิจอยู่แล้วอะค่ะแล้วคุณมีความสุขกับสิ่งที่ทำอะมันหมายถึงการต่อยอดในเรื่องของการเรียนรู้หรือความรู้ที่คุณเรียนมาเนี่ยแหละค่ะแล้วมาบวกกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์เนาะ มันจะโดดเด่นในเรื่องของ งานออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณจับถูกทางนะเนี่ยรายได้ไหลมาเทมาตลอดไม่ขาดสายเลยค่ะชุดนี้ความสวยความดูดีนะจะดึงดูดความโชคดีถ้าคุณเป็นผู้ชายค่ะความดูดีค่ะจะดึงดูดความโชคดีเช่นกันอย่างเงี้ยค่ะคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่รักตัวเองดูแลใส่ใจตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมสุขภาพร่างกายเนาะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณน่ะมีความสุขกับการเห็นคุณค่าของตัวเองมีความสุขที่ได้เสียสละทำเพื่อคนรอบข้างคนรอบตัวอย่างเงี้ยค่ะมันจะดึงดูดความโชคดีมาทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินหรือความรักนะ แล้วก็จะบอกว่าโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภด้วยค่ะช่วงครึ่งปีหลังนี้ เทพพระพุทธ ไพ่พระโคนันทิ จะมีก็ในเรื่องของข้อควรระวังนะถ้าใครที่แบบว่าเสียสละทำงานหนักมาโดยตลอดเนาะแล้วก็หักโหมทำงานหนักมากเกินไปอย่างชุดเมื่อกี้ที่สาธกาบอกเนาะถ้าหักโหมทำงานหนักมากเกินไปอะค่ะอันนี้คือจุดปลดล็อกนะอย่ากดดันตัวเองค่ะค่อยๆทำไปทำอย่างมีความสุขถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนาะที่เรากดดันตัวเองค่ะจนรู้สึกเหนื่อยจนรู้สึกหนักอ่ะอันนั้นคือผิดทางมันคือการติดกับดักค่ะแล้วมันทำให้ความสำเร็จล่าช้าแต่ในทางกลับกันเนาะถ้าคุณปรับทัศนคติ ทำในสิ่งที่คุณรักเนาะทำอย่างมีความสุขพัฒนาความรู้ไปอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆเรียนรู้ไปติดขัดเรื่องไหนก็ไปเรียนเพิ่มเติมเรื่องนั้นหรือใช้ความรู้ที่คุณมีเนี่ยแหละมาต่อยอดมันจะเป็นช่วงเวลาที่ผลงานค่อนข้างจะโดดเด่นอาจจะเหนื่อยในช่วงเริ่มต้นเนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผลงานของคุณน่ะมันออกสู่สาธารณะแล้วนะหรือว่าธุรกิจที่คุณคิดไว้เนาะมันประสบความสำเร็จแล้วได้เริ่มต้นแล้วอ่ะมันจะมีรายได้ไหลมาเทมาตลอดไม่ขาดสายค่ะแล้วก็เป็นรายได้ที่ดูแลคุณได้ในระยะยาวแบบยั่งยืนด้วยค่ะ โอเคสุดท้ายนี้เนาะขอบทสรุปช่วงครึ่งปีหลังนะคะ เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้รู้แล้วจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะ ไพ่พญาครุฑอุ้มนางกากี ไพ่เทพสุขเป็นเดอะแบกละค่ะ เป็นเดอะแบกแต่ก็มีความสุขไพ่พระแม่ปารวตีอุ้มพระพิฆเนศโดยเฉพาะความรักความผูกพันระหว่างคุณแม่หรือลูกเนาะ ในชุดนี้ เนี่ย ใบสรุปไพ่พระนางสุรัสวดีนะคะก็ยังมาใบเดิมโอ้โหพระแม่ลักษมีก็ยังมาใบเดิมเนาะ แล้วก็เป็นการเตือนในเรื่องของสุขภาพนะไพ่พระราหูนะคะเป็นการเตือนในเรื่องของสุขภาพอย่าหักโหมอย่าทำงานหนักมากเกินไปแต่ทางกลับกันนะคะถ้าใช้ความคิดสร้างสรรค์เนาะมาสร้างสรรค์ผลงานในด้านงานออนไลน์เนี่ยค่ะจะประสบความสำเร็จมากๆเลยการเงินจะดีมากๆเลยบทสรุปในชุดนี้นะคะถ้าใครที่แบบ เป็นเดอะแบกเนาะ แต่คุณก็มีความสุขในรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณนะคะเขาเรียกว่าช่วงวาระบุญส่งผลนะคะคุณงามความดีความกตัญญูนะคะที่คุณดูแลบุพการีเสียสละดูแลลูกดูแลครอบครัวดูแลบุตรดูแลภรรยาอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นภรรยาที่ดูแลบุตรดูแลครอบครัวเนาะเป็นช่วงเวลาของวาระบุญส่งผลค่ะที่จะส่งผลให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปมีความสุขกับรูปแบบการใช้ชีวิตในทุกๆด้านและถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมาตลอดคุณไม่ได้เหนื่อยไม่ได้หนักทั้งๆที่คุณเป็นเสาหลักคุณแบกภาระนั่นคือคุณมาถูกทางแล้วมันจะเปิดรับความโชคดีทุกช่องทางเลยค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ มีความเครียดหรือว่าวิตกกังวลหรือกดดันตัวเองมากเกินไปนะให้ปรับทัศนคติ ตรงนั้นนะคะมันจะทำให้ความสำเร็จล่าช้าขึ้นแล้วมันจะส่งผลกับสุขภาพแต่ถ้าคุณรู้จุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งของตัวเองเนาะแล้วปลดล็อกข้อนี้ได้ค่ะคุณจะโชคดีในเรื่องของโชคลาภการเงินทรัพย์สินเงินทองรวมถึงโดดเด่นในเรื่องของการดึงดูดความรักดีๆเข้ามาด้วยค่ะขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะมีความสุขประสบความสำเร็จสมหวังดั่งคำทำนายค่ะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะติดต่อทักข้อมูลที่หน้าโปรไฟล์นะคะก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะสาธกาพรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ